คำเตือน ภาพที่เห็นคือคนจริงๆ ไม่ได้ใช้ตัวแสดงแทน ปลาและกบที่เห็นนั่นคือสีจริง ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์และการแต่งสีใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยล่ะอิอิ
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่อง TheFeddBettaFarmThailand นะครับ วันนี้ก็จะมาพามาดูนะครับ อ่า คนที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ของผมอยู่ประเทศอังกฤษนะครับ ก็จะใช้ลูกอันนี้นะครับ เลี้ยงปลากัดนะครับ อ่า เพื่อให้สารแทนนินกับปลากัดนะครับ ก็อันนี้คือลูกอ่อนของเขาเลยนะ ก็ถ้าแก่ออกมาก็จะเป็นออกสีน้ำตาล ก็อันนี้ก็เป็นสีน้ำตาลนะครับ แต่ว่ายังไม่แก่นะ ยังมีเขียวๆอยู่ ก็เอามาต้มนะครับ ต้มสัก ยี่สิบ นาที แล้วก็ ตีออกไว้สักอย่างน้อยๆก็ แปด ชั่วโมง ถ้าให้ดีก็สักวันหนึ่งนะครับ แต่ว่า แปด ชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วนะ ก็นี่เลย ก็นี่เป็นแบบที่หนึ่งนะครับ เป็นแบบที่หนึ่ง มีสองแบบนะครับ จะมีลูกเล็กกับลูกใหญ่ ก็ชอบใช้ลูกเล็กมากกว่านะครับ ดูมันดีกว่า ก็อันนี้เป็นลูกเล็กนะครับ นี่ แต่ว่าโห ต้นนี้มันยังไม่แก่สิ แต่ว่าลูกเต็มต้นเลยดู โอ้โห โคตรเยอะ ก็อันนี้เป็นทางขี่จักรยานกลับบ้านนะครับ ก็จะมีต้นพวกนี้ให้เก็บนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเอา ก็ดูกำลังกลับบ้านแล้วครับ นี่เต็มต้นเลย โอ้โห เดี๋ยวรอแก่แล้วเจอกัน ได้เป็นกิโลแน่นอนละอันเนี้ย ใช้ยาวๆนะ อันนี้เราก็ไปเก็บมาแล้วนะ นี่ อ่า แค่นี้ล่ะ เสร็จแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือด ตั้งน้ำหม้อหนึ่ง นี่นะ ตั้งน้ำให้เดือด พอเริ่มที่จะเดือดแล้วก็ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย นี่ ทุลักทุเลหน่อยนะ เออ อ่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ มันก็จะเริ่มออกเหลืองๆนะ อืม ก็ต้มไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะ แล้วก็ทิ้งไว้ ทิ้งไว้ให้เย็น หรือไม่ก็เอาไปผสมน้ำเปล่าก็ได้ เอ่อ น้ำเท่ากัน น้ำเย็นนะเท่ากันกับน้ำ น้ำที่เราต้มเนี่ย อืม แล้วเสร็จแล้วก็ เป่าออกซิเจนไว้หนึ่งคืน ใช้ได้เลย อ่า ตอนนี้นะครับ อันนี้ก็ผสมน้ำไปแล้ว ครึ่งต่อครึ่งนะ ก็ถังนี้เป็นถัง ยี่สิบ ลิตรนะครับ ก็ น้ำครึ่งต่อครึ่งนะ ก็ไม่ได้ใส่เต็มนะครับ ก็ไม่ได้ถึง ยี่สิบ ลิตรนะ ใช้ได้อยู่ อ่า ก็เดี๋ยว มาอัปเดตให้ดูว่ามันเป็นสีอะไรนะพรุ่งนี้นะครับ โอเค อันนี้นะครับ อันนี้เราตีไปตั้งแต่เมื่อคืนนะ ตีออกไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ก็มาดูกันว่าน้ำจะเป็นยังไง นี่นะครับ นี่เข็มปัด เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวลองผสมให้ดูนะ ถ้าสมมุติว่า เราเอา น้ำเปล่าใส่แก้วเนาะ นี่น้ำเปล่าใส่แก้ว ก็จะออกมานะผสมเป็นหน่อยหนึ่ง นี่น้ำก็จะเป็นสีชาอย่างนี้เลยนะครับ ใสเหนียว อ่า เหมือนกัน เป็นไง ใช้ได้ โอเค ก็ถ้าท่านใดนะครับ อยากสนับสนุนแม่ยายนะครับ ซื้อปลากัดที่เมืองไทยนะครับ กบลายแดงลูกออสนะครับ ก็ติดต่อที่ Facebook ฟิล์มอนามวงศ์นะครับ หรือช่องทางไลน์นะครับ ฟิล์มอนามวงศ์เหมือนกันนะครับ ก็มีปลาเอามาแบ่งพี่ๆเพื่อนๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่ Facebook นี้เลยนะครับ แล้วก็ช่อง Youtube นะครับ The Fat Betta Farm Thailand นะครับ TikTok The Fat Betta Farm Thailand เหมือนกันนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่รับชมจนจบคลิปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดการแบ่งปลานะครับ คลิปใหม่ๆจากช่อง The Fat Betta Farm Thailand นะครับ สนใจติดต่อที่ Facebook ฟิล์มอนามวงศ์นะครับ หรือช่องทางไลน์นะครับ ข้างล่างตามลิงก์ข้างล่างนี้เลย